วัดใหม่เทพนิมิตรตั้งอยู่ริมคลองบางจากแขวงบางยี่ขันกรุงเทพมหานคร สร้างสมัยอยุธยาตอนปลาย อุโบสถแบบสถาปัตยกรรมอยุธยาแอ่นโค้งสำเภาบนฐานบัวลูกแก้ว หลังคาไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ หน้าบันจำหลักลายเทพนมล้อมด้วยลายกนกก้านขด กระจังฐานพระและสาหร่ายรวงผึ้งชำรุดแล้ว บัวหัวเสามุกหน้าเป็นบัวจงกล ซุ้มบันแถลงจตุรทิศยอดเจดีย์ประดิษฐานใบเสมาหินทรายแดงสลักลาย คันทวยต่อเชื่อมบัวหัวเสาผิงผนังรองรับชายคาปีกนก ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้วที่มุมทั้งสี่มีเจดีย์ย่อมุมไม้12ซึ่งยอดได้พังทลายหมดแล้ว บานประตูภายในพระอุโบสถเขียนภาพทวรบาลอย่างคติไทยเป็นรูปเทวดายืนถือพระขรรค์บนฐานสิงห์มีลายกนกเปลวปิดทอง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย